รีวิวกล่องสุ่มรหัส All Star งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อในร้านค้านุกเกอร์ช็อปจดทะเบียนการค้าแล้ว เรามาซื้อกันเลยคุณผู้ชม ได้รหัสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รหัสแล้วนะทุกคนไปลุ้นในเกมกัน เวล สองร้อยยี่สิบเอ็ด มีเทพเงาด้วยนะทุกคน มี เจ็ด ดาวทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วก็จะคุ้มไปไหนนะครับ กล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้านนุกเกอร์ช็อปเท่านั้น
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาอ่าวันเดี๋ยวอ่าวันนี้นะครับก็คือพี่มีข่าวดีนะครับวันนี้พี่นะครับได้ทำการเติม ห้าร้อยสี่สิบเก้า point นะครับสำหรับร้านนุกเกอร์ช็อปนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้พี่จะไปสุ่มในรหัส อาจะจะไปสุ่มหาเจ็ดดาวนะครับในร้านนุกเกอร์ช็อปนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่จะได้รหัสไหมนะครับราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคุณผู้ชมเราจะได้เจ็ดดาวไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับคุณผู้ชมไปเลยคุณผู้ชมเราเข้ามาอยู่ในร้านนุกเกอร์ช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเราสามารถเติมเงินได้นะครับเติมเครดิตหรือว่าเติมด้วยโค้ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มี Blox Fruits นะครับแล้วก็ All Star นะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามแฟนเพจด้วยนะครับร้านนุกเกอร์ช็อปนั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือมีแจกมีแจกเจ็ดดาวนะครับหรือว่าแจกตัว เทพเงานั่นเองนะครับผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเข้าไปในแฟนเพจ Facebook พิมพ์ว่านุกเกอร์ช็อปนะผู้ชมไปเลยโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มนะครับสุ่มรหัสเจ็ดดาวนะครับนี่เราจะสุ่มนี้เลยนะครับนี่เห็นปะ การันตีเจ็ดดาวสุ่มตัวละครหนึ่งถึงห้าตัวละครนะได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าเราเติมไปเนี้ยเราจะได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวนะว่ารหัสนั้นมีอะไรบ้างนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเราทำการซื้อเลยนะครับเหลือเก้าสิบห้าชิ้นนะโอเคเดี๋ยวเราซื้อซื้อสินค้านะครับหนึ่ง สอง สามนี่ โอเคครับผู้ชมเราซื้อสินค้านะครับแล้วก็ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทักไปในแฟนเพจนะผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรหัสที่พี่ซื้อมานะว่าเป็นยังไงนะไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงครับเราก็เข้าพี่สุ่มรหัสห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทได้รหัสการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มีกัดด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เจ็ดดาวทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวเลยนะครับคุณผู้ชมเยอะมากๆเลยครับเฮ้ยไม่ใช่หกตัวเยอะครับเยอะเยอะก็คือมีพวกเอ่ออะไรอีวานคอปด้วยนะคนดูก็คือเป็น Star Pass นะแต่ตัวละครพวกนี้ก็คือเราสามารถฟาร์ม Star Pass หรือฟาร์มอะไรให้ได้เรียบร้อยเลยนะก็คือแบบว่าชิวๆเลยอ่ะก็คือผ่านได้ทุกด่านนะคุณผู้ชมเป็นไงครับราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทครับได้ทุกตัวเลยนะนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโหเยอะมากเลยนะครับผู้ชมเยอะจริงๆนะครับก็เป็นตัวละครที่น่าจะแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับในราคาห้าร้อยสี่สิบเก้ามีไอนะคุณผู้ชมเออไอก็มีนะครับนี่มีโกโจมีเยอะเนี่ยตัวผสมเพียบเลยคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง มิวยอนนะครับก็ใครที่อยากสนับสนุนก็พิมพ์เลยนะครับร้านนุกเกอร์ช็อปร้านดีๆนั่นเองนะครับ